มารุอีด้วย มารุอีสีแดงไง
โอ้สีแดงอะฮะอย่างนี้ก็ต้อง
เออ
<laughs> สีแดง <laughs> สีแดงไง
<laughs> เออ สีชมพูเออ
โอ้ทำไมมันดูพังจังวะ
ไม่ใช่พังเว้ยพังไอ้เหี้ย
พัง เฮ้ยไอเจมึงคิดยังไงกับ Free Fire แม่ง X กับ Attack on Titan อะ
ซื้อลิขสิทธิ์มายัง
ไม่ทราบได้
แล้ววันทันแมนซื้อลิขสิทธิ์มายัง
แต่กูเดี๋ยว มันมีซาชาไหมวะ
กูจะรู้เหรอ
มันมีซาชาไหมเดี๋ยวกูจะเอาสไนไปยิงกูจะเอาแขกแก้วเพชรไปยิง
ไม่มี
<laughs>
ยิงเข้าหัวใจ
หัวใจ
นิ่งเลย
เอเลนเขาไปใช้เครื่องย้ายสามมิติแล้วปัญญาอ่อนขี่มอไซค์แล้ว
ดูแลจีดูแล
ขี่บิ๊กไบค์เหรอ
<laughs>
ไอ้ได้ขี่บิ๊กไบค์
ไม่ใช่บิ๊กไบค์ด้วย
เอเลนจีดูแล
<laughs> ดุลหานตัวผู้ด้วย
ดูแลฮานเหรอ โอ้
ดุลฮอนเนี่ย
ไม่ตรงนี้ไม่มีคนลงเลย
ใช่
หนี แต่เจ้าไม่ได้สังเกต
จบละจบละ โอ้บ้านแห่งความตายไม่มีคนลงนี่จบแล้วเว้ยเกมนี้เราแพ้ละ
กูก็อยากถามนะ
ทำไมเจอ
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โอ้โอ้
ใช่มันขนาดนั้นเลย เออมันเหมือนแบบเป็นเคล็ดเลย
เพื่อชีวิตอะ
เคล็ดขัดยอก
อาชีพเบนเนี่ย
เคล็ดเคล็ดเคล็ด
เออ
คันแต้มนิ้วมือที่แถวคันในรูปแหลกแถวเดือนเชื่อเราบน
เหมือนคอกูจะเริ่มเคล็ดแล้วอะ ไอเจมึงหาเกาะดิ
เฮ้ย
ไม่มี
ทำไม
ไม่มีเลย
ทำไมกูรู้สึกว่ามึงมันจะไปก่อนเพื่อนตลอดเลยวะ
ไม่ใช่โดนยิงแม้แต่อย่างใด
ดีได้ ได้ของดีเสือกหลุดไอ้สัตว์
ทัจิโร่เขาไปถือดาบแล้วเว้ยเขาถือปืนแล้ว ทัจิโร่ถือ
ใช่
ทันจิโร่เอ็กฟรี
R99 อะ
คิดยังไงทันจิโร่ถือปืนไปยิงอสูรนะไอ้เหี้ย
ไฟอ่ะ
ที่ไงมุสันโดนกระสุนลงแอคผมมายิงเข้าหัวเลย นิ่งเลยเว้ย
ยิงเข้าของหมอบตาย เมื่อส่วนใหญ่มีอายุไม่ถึงพันปีก็ได้นะ
เฮ้ย
ทันจิโร่เอ็กฟรีไฟอ่ะ
นู่น
ผมไปเจอแอคแท็กอันเดอร์ชันเอ็กฟรีไฟละ
อ้าวไอเจนั่นมึงเหรอเอาไอ้เหี้ยกูก็ยิงตั้งนาน
ไอ้กล่อง
มันมีอีกตัวมีอีกตัว
นี่ตรงนี้กอแตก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  นี่แน่
มันชุบเพื่อน
แตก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 
ตายหมดเลยใช่ไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะรู้สึกว่าจะมีอยู่รู้สึกว่าจะมีอยู่ตรงนู้นอีก
ไม่มันแค่น็อก
เมื่อกี้มันเห็นรอยกระสุน
อืม
เมื่อกี้มัน ตายหมดเลยใช่ไหม
ออก ออก
ยัง
เออกูจะปั๊มยาอีกเว้ย
ก็ปั๊มไปสิ
กูปั๊มบังประตูไงเผื่อมีคนมา
<laughs> ปั๊มประตูดีกว่า เอาแล้วมันมาคนเดียวเหรอวะ
ปั๊มประตู
อ่ะ
เอาเดี๋ยวนะมันยังไงกันแน่
เมื่อกี้มัน อยู่เนี่ยแล้วมันก็ไหลตายเลยเว้ย
เอ้ยเมื่อกี้มันแค่น็อกเว้ย เนี่ยมันมีอยู่สองกล่องเว้ยก็ต้องมีอีกคนนึง
เออมัน ใช่มันยังไม่ตาย
เฮ้ยใครลูกสลิง
มันได้เดี๋ยววะ
เฮ้ยเสียง
ไปดู แต่แถวนี้แหละมันอยู่
นู่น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 อยู่ฝั่งนู้น
นี่มันอยู่หลังนี่มันอยู่หลังเนี่ย เดี๋ยวกูไปดูซ้ายให้ไอเจมึงข้ามกำแพงไปดูตรงกลางเลย กูดูซ้ายเองกูดูซ้ายเอง
ได้
นู่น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 
เจอละเจอละ ก่อฟ้าก่อฟ้าก่อฟ้า ยิงอะไรอะจ๊ะยิงอะไรอะจ๊ะ โอ้โหกูอะยิงอะไรจ๊ะ
โอ้กูยิงมัน55แล้วมันไม่ตายว่ะ
โอเคโอเคกูไปเอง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 
กูยิงมันก่อ แตกแล้ว
มาลุยบัง
ไอ้เหี้ยไอ้แก๊สโง่เอ้ย
มึงคิดไงมันเอ้ย
หลมควัน <laughs> หลมควันให้หมดเลย
มันว่าสลิงไปนู่นแล้วอ่ะ
ล่อนไปไหนอ่ะ
ก็ไป
นี่นี่นี่อยู่นี่นี่
เฮ้ย อยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
นั่นแหละประมาณนั้นเลย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ที่วันนี้เทนแม่งเกลือว่ะ
อืม
มันตายยัง
นู่นนู่น นู่นมาอีกตีหนึ่งอีกตีหนึ่งเชี่ยลุงแม่งอีกตีหนึ่งเว้ย
อ๋อ
อ๋อปั๊มชิวก่อนนะ
ปั๊มเลือดแป๊บ ไต่เนาะไต่เนาะ ไต่เนาะไต่เนาะ
คิดไงกับกูเอาลองโบยิงเป็นวิงแมนเลยวะ
มันอยู่ตรงนั้นอยู่เหรอวะ
มันอยู่ข้างในมันอยู่
เฮ้ยมันเจ็บมาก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 
กูยิงมันไป 40 แล้ว ใครไปยิงกูอีกวะเอาไปดิ
เฮ้ย สองตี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 สองตัวสองตัวไอ้เตอ
ล้มล้มล้ม เชี่ยแก่ล้ม
เรียบร้อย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 
เชี่ยแก่ตาย
กูเอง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 
ข้างในอีกตีหนึ่งข้างในเป็นอีกตีนะ
แค่ไหนกันเชียววะ
แม่งไอ้นี่มี
แก่
turbocharger ด้วย
กูไม่ได้ใช้
ที่แก่ตาย
โอ้กระเป๋า
มึงดูถูกคนแก่
เชื่อคนมีฟันครบสิ
ไม่ ก็มันแก่
<laughs> เชื่อคนมีฟัน
เฮ้ยเฮ้ย airdrop airdrop เฮ้ย มึงขับอะไรไว้เจ๊ ก็เชื่อคนมีฟันครบเลย
เออมึงขับเลย
กูนึกถึง พี่พีที่ไม่มีฟันไง
หัวโล้นได้ไหม
หัวโลดตรงมงไง เฮ้ยอันนี้มีเนี่ย ไอ P90 เนี่ย
เอ้ย
มีอันนี้ไหม มีอันนี้ไหมไอ้กระสุนส้ม
มันมี
เฮ้ย
อันนี้มันมีอันนี้
แล้ว
โอ้โอ้
กระสุนส้มมีไหม
เราโดน ตุ้ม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 
เฮ้ยมาจาก airstrike ยัดกู เออ
มันอยู่ไหนติ๊กให้หน่อย
นี่นี่นี่
เดี๋ยวละ
โอ้ มันมีทั้งบังกะโล
เออ เฮ้ย
ก็แตกแล้ว
กำลังไปกู
นี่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 
กำลังแปลระเบิดแปลระเบิดยัดแปลระเบิดยัดแปลระเบิดยัดกูแปล
โอ้ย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  ไม่ได้
แปลเร็วกูแปลอีกแปลเร็วแปลอีก
โอ้โอ้สุดยอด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 
แปลเร็วแปลอีกแปลเร็วแปลอีกแปลเร็วแปลแตกหมดเลยแปลแตก
เออ
สวย
โอ้ก็ติด
จะมาสู้ระเบิดกูได้ เนี่ยกระสุน
ไอ้ ไอ้สไตล์ที่สู้ระเบิดไม่ได้อะ
ไอ้เฮียมารุอีเอ
เออ
สมแพ้
้ย
กูแปลยัดอย่างเดียวไปแก กูแปลได้ทุกอย่างที่กูมีแล้วเว้ย
<laughs>
อีระเบิดหมดจะหมดตัวละ
โอ้ยนี่มีแม็กทอง Jesus
อีซ่า
โอ้อันนี้มีแม็ก
ทิ้งระเบิดเดี๋ยว
Jesus
มึงหยุดพูดคำพวกนี้สักทีดิ
Jesus Christ.
ไม่
กูเห็นแล้วโมโหว่ะ
อีสัตว์กังฟู
โหน อ้อ
โย่ไอ้โย่
ถ้า
ฮายู
มีแบตเตอรี่ชิลมังคอน
นี่ไงนี่ไงแม่งไอ้กล่องนี้มีเพียบเลยเว้ย
เออกล่องนี้ก็มีเพียบเลยเว้ย
ไม่ชิวใหญ่อะชิวใหญ่ขอสักอัน
กูมีอันเดียว
นี่ดีดีอ่ะเอาเนี่ยเอาไปอันหนึ่งไป
กูมีกูมีอันเดียวแล้วกูไม่ให้ด้วย
มีไหมเนี่ย
แล้วมึงจะให้ทำไมเหี้ย
<laughs> มีอัน
เอาให้
เดียว
โอ้
กูนี่มีสักอันไหม
ไม่ให้ นี่ไปเอานี่ไป นี่ไป
Battery shield here level.
ฟินิคิดเหรอเอาไหม ไม่เอาเหรอ
เอา เอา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  ไอ้เหี้ย กูตีนะมึงเนี่ย ไอ้เหี้ยกูตีนะเอามาลุอีเนี่ย
มาดูอีกแล้วจะทำไม
ก็เราจะทำไมอ่ะ โอ้
มาดูอีกไม่มีเกาะ
กูอยากแชมป์สักรอบหนึ่ง
มันอยู่บนยานมันอยู่บนยาน
โอเคแล้วก็ปล่อยมันไว้ก่อนปืนเราทำอะไรมันไม่ได้หรอกเว้ยระยะเนี้ย
มัน คือตอนนี้มันยึด
กูกระตุก กูเริ่มกระตุกแล้วกูเริ่มกระตุกแล้วกูเริ่มกระตุกแล้วกระตุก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 
มาสำเร็จแล้วเว้ย
กระตึกเหี้ย
เอากันละใกล้จะจบเกมไม่โยนเกมอีกละ
ได้มี shotgun ammo
ไม่แชมป์สักทีแล้ว ไม่แชมป์สักที
ทำไมวะ
หรือมันยิงเน็ตกูวะ
เออมันอาจจะ
อ้าว
ping เน็ตมึงก็ได้เว้ย
ไอ้กล้องอยู่นี้ไหมเนี่ยอยู่นี้ไหม
มัน อาจจะยิงมึงก็ได้
เนี่ยตรงเนี้ย
มันขึ้นไม่ได้ไม่ใช่โอ้นู่นนู่นนู่น
ใช่ปะ มันขึ้นไม่ได้ถูกต้อง
ให้กูไปด้วยโอ้โหไอ้เหี้ยมึงไปอยู่ข้างบนเหรอ
Don't worry.
มึงคิดว่าจะอยู่ข้างบนได้นานแค่ไหนวะ
กล้อง
30 วิอ่ะกูลงละมันอยู่ตรงนู้นมันสู้กันอยู่ ใช่ไหมเราไปยึด
เราจะขึ้น เราจะขึ้นมาทำพรื้
ไม่รู้นึกว่าขึ้นได้
นี่
เฮ้ยโดนยิงข้าง ไอ้กล้องข้างหลัง
ฮะคันหลังเหรอเดี๋ยวเกาให้
ข้างหลังมากเลย
เดี๋ยวกูเกาให้
เรา
โอ้ยมัน
ไปตรงนู้น
burn มัน burn
เรา เข้ามาตรงนี้ก่อน
กูมาปาไอ้สไตร์ดักไว้แล้ว
เราเข้ามาตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวกูจะเข้าบังเกอร์ก่อนนะ
เราเข้ามาตรงนี้ก่อน
กูว่ามันจะต้องมีตัวแอบแซบตรงนี้
แซ่บมากแค่ไหนแซ่บจี๊ดจ๊าดไหมเงี้ย
แซบแซบแบบซีดซาร์ดอะ
แอบ กำลังจะพูดเลย
<laughs>
แซกแซกซีซาร์ ซีซาร์โซด
โอ้ยตัวนู้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเคเบิลเคเบิลระวังเคเบิล
โอ้ย
อ๋อ
เคเบิลเคเบิล
โอ้เกาะหายเลยไอ้
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ย
เหี้ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยระวังโดนยิงหัวด้วยเวยยิงหัวนี่นิ่งเลย โดนยิงหัวนี่นิ่งเลยนะเคเบิล
เนี่ยปล่อยให้มันฆ่ากันเองไปก่อน
นิ่น นิ่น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 เลยเหรอ
โอ้ย
อะไรของมึงเนี่ยมึงยิงเล่นนี่ละไอ้เจ เปิดตำแหน่ง
เฮ้ย mouse ค้าง
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า
เออ เปิดตำแหน่งเออ
mouse ค้าง
มึง
มึงทำอะไรภายใน
เฮ้ย mouse ค้าง mouse ค้าง
มึงทำอะไรจากภายในก็บอกแม่ไอ้เจ
เมาค้างเหรอ
อย่ามาแอ้งอย่ามาแอ้งเขาแค้งมึงต้องการทำอะไรจากภายในเว้ย
เออ
เนี่ยมึงจะเรียกแขกอีกแล้ว
เย่กูลอยยิงหัวมันจนกูขึ้นกอดแดงละ
<laughs> ลอยยี่จะกอดแดง
ทุเรศทุเรศอะไรเงี้ย ทุเรศช่วย
กูแบบขอนัดเล็กๆไง
กูอีก87จะขึ้นเกาะโม่ให้กูยังไม่ขึ้นเลยเวน
มีชิวเซลสักอันไหมขอชิวเซล
อ่าไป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 เฮ้ย
ชิวเซล
เลเวลตู
เซลล์วะ อืม เฮ้ยตอนนี้เหลือสามสควอตแล้วเพื่อนๆเอ้ยไอ้เหี้ยวงแม่งเชี่ยชิบหายเลย
มันมีไอเชียตี้นั่นแหละมันมีเคเบิลอะอยากเข้าอยากไอที่มันอยู่ข้างบนอะ
ออกขวาออกขวาก่อนเฮ้ยแม่งตรงนี้มีไอ้นี่ด้วยศพ ศพศพนี่ก็ศพศพเต็มไปหมดเลย
ก็ก็น่าจะโดนยิงหัวแล้วก็นิ่ง
มีเกาะม่วงไหม
อ่ามีแต่เกาะฟ้าว่ะ อันนี้นี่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 มีเกาะม่วงมีเกาะม่วง
ขอบคุณครับ เยี่ยมไปเลย
ใช่ไหมล่ะ
ใช้ไม่ได้
เฮ้ยเจทำเอทำไมมึงก่อรถวะ
นั่นดิไอ้กูเกาะกูรถ
อุ้ย
ก็
อยู่ดีเกาะกูรถวะ
ตรงนี้เหี้ยอะไรเนี่ย
ก็ มันไม่เต็มแต่แรก
เฮ้ยตรงนี้เหี้ยอะไรเนี่ยเพี้ยไปหมดเลย ไอ้เหี้ยของจากพระของจากพระท่าพระเต้าพระเต้า
โอ้
เท้าเท้า
พระเต้าไงของจากพระเจ้าเท่านั้นเลย
ก็นี่มี ออกจริง
โอ้โอ้นี่อะไรกันเนี่ย
มันอะไรอ่ะมันคืออะไรอะตรงเนี้ย
นั่นเด็กมันคืออะไร
โอ้ โอ้กูเองโอ้อันนี้กูมี scope กูสามารถมองเห็นทุกอย่างเลยเว้ย
scope เลย ไม่ใช่ scope แต่เป็น scope
ข้างหน้าเราข้างหน้ามีคนมามีคนมา
ไหนคนมาไหนวะฮะ
มันมาดิ
มึงจะมาไม่ได้นะโว้ยกูนี่ไปเลยปิกาจูฉันเลือกนาย
เอามาฝั่งนี้ อันตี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 ไอเจอันตีเลย
ไม่มี ulti ไง
เอาเจนี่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 
เนี่ยมีอะไรให้มึง
เร็ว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 
ให้กูใช้ตอนนี้นะ
เออตอนนี้เลยเว้ย เฮ้ยมันขึ้นมามันขึ้นมากูปาแม่งเลยลมควันแม่งเลย
เอ้าเอาเมื่อกี้เกิดแล้วเอาเมื่อกี้
เฮ้ยมันดูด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 
ไอ้กล้องหนี ไป
เราวิ่งไปทางนู้นดีกว่าไปทางนู้น
ได้ได้ได้
คือพีเอบีซีอ่ะ
เดี๋ยวกูออกขวาวงก็ได้
กวนตีดักไว้ละ
กูออกขวาวง เฮ้ย
พีพีเอบีซี
มันยิงกันเองมันยิงกันเองมันยิงกันเอง
เอ้ยสองตียิงกันเราด้วยความขี้เสือกของพวกเราอยู่แล้วเว้ย
เสือก เสือก
กูจะส่งความช่วยเหลือไปหามันเอง
ตรงไหนวะดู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 อยู่ตรงนู้นไกลๆเล่ย
แม
มันยิงกันเองระยะไหนไกลมากไหม
ก็ได้ก็ได้
มากมากมากเลยเว้ยมันอยู่
อ้าวโอเค
ตรงบ้านอะประมาณ150 เมตร ไปกันเลย
ขอขี้หน่อย โอ้นู่นนู่นนู่นมันกระโดดเข้าบ้านกันแล้ว
ทำไมกูเห็นคนอื่นกระตุกวะ
ไม่กระตุกไม่กระตุกเลย
ไอ้คนหนึ่งคนหนึ่งอยู่ข้างบน
เฮ้ยมันเฮ้ยเคเบิลกำลังเล็งหัวกูอยู่
อย่านะ
ไอ้ก็ไอ้เชฟเคเบิลเล็งหัวอยู่
ไม่ไม่เคเบิลมันดูข้างล่างเว้ย
เฮ้ยเราต้องออกขวาวงว่ะไอ้เหี้ยวงแม่งเหี้ยชิบหายเลยอะวงแม่งไปทางมันตลอดเลยวะ
เฮ้ย วง ใช่
เออไม่
อาจจะไปทางเรานี่
ตรงนู้นไม่มีคนตรงนู้นไม่มีคน ตรงนู้นไปได้ปล่อยพวกไม่ปล่อยพวกไม่
นี่แหละ นี่แหละ
ปล่อยปล่อยปล่อย
ยิงกันตายไป
ไอ้กล้องหาขึ้นที่สูงหาขึ้นที่สูง
ไปปล่อยไป <laughs> แอบไฮกราว
มึงจะขึ้นไปให้เคเบิลยิงหัวหรือไงวะ
เอาเราก็ดักยิงมันก่อนไงตอนมันเคลื่อนที่อะ
โอ้
ไปฮะ
เทคนิคอะไรกัน
ปล่อยกันไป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 ยิงกันเองเลยไป
ไม่มีพิษเลย
<laughs> ปิดอะพ่อ
โอ้โอ้
ไหนวะเดี๋ยวกูสแกนก่อนสิ เฮ้ยมันลมควันมันลมควัน นู่นนู่นไกลๆ
ไอ้กล้องไม่ใช่ปืนเอดอปอะ
ไม่ใช่ ไม่โคตรไกลเลย
ของดีนะ
ไม่ใช่ปืน airdrop
เนี่ยเดี๋ยวมันก็ต้องไล่วงมาเว้ย มึงเชื่อกูสิ
มันปืนแอนดรอป
เมื่อกี้มันยิงกันอยู่มันยิง
ปล่อยปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไปแต่มันก็ต้องหนี
นู่นนู่นนู่น
มันต้องแยกย้ายกันเข้าวงแหละ
วงเว้ย ใช่ใช่
แตกหนึ่งเอ้ามันแตกหมดแล้วเหรอโอ้จบละโอ้งั้นมันก็เหลือแค่ตีหนึ่งหนึ่งแล้วดิ
สวยมาก
อ้าว
นู่นนู่นนู่น
แย่ว่ะ
ก็แดงด้วยไอ้เหี้ย
โอ้โห
ใช่ก็แดงหมดแล้วเว้ย
ไหนมึงไอ้
ระวังโดนเค
มึงเจอกี่ตัวตัวเดียวใช่ไหมเฮ้ยโอ้โหมันเฉียวหูกูมันเฉียวหูกู
สามตัวสามตัว สามตัว
โอ้โอ้โอ้
เคเบิลเคเบิล
โอ้โห
เคเบิล
อ้า
ก่อหายเลย
อุ้ยก่อหาย
ไอ้วงแมทที่เราวงแมทที่เรา
ใช่ใช่ใช่วงมาที่เรา กูได้เปรียบว่าไอ้โง่
เราอย่าไปโดนเคเบิลยิงหัวนะ
ไม่ทันเลย เมื่อกี้มันไม่ยิงหัวกูอะ
เฮ้ยมึ งมามึงมามึงมา ไหน
เฮ้ยมันมาแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยตรงนี้
แล้ว
ไอเชฟ
โอ้ย
ถอยได้ถอย
โอ้โหกูไอ้เหี้ยมันมาแต่ตอนไหนวะเฮ้ยเหี้ยมันมาอีกมาอีก เฮ้ยเฮ้ยอย่ากูล้มจิบหายละ อย่านะเอา
เอ้า
เอาอย่าแชมป์เอาแชมป์
เฉยอะไรวะเนี่ยวงแรงเกินไปไอ้กล้อง วงแม่งแรงเกินไป
เอา เอาอย่าแชมป์เฉย
เมื่อกี้ กูกำลังกูยิงกับหุ่นยนต์ด้วยกูกำลังล้มปุ๊บแล้วกูก็ลุกขึ้นมาเลยเหมือนมันสะดุด ล้มปุ๊บลุกขึ้นมาเลย
แล้วมันก็มาก็ลุกขึ้นสู้
วงแรงเกินไปเหรอ
โอ้แรงขนาดนั้นก็เชียวเออ โอ้ไอ้กล้องมึงขาดไป7 ตัวเลยเหรอ
น้องๆก็ดูนะครับว่า ใครเบรก น้องๆก็ดูนะครับว่าใครเบรก
เมื่อกี้กูตายเพราะวงนะไอ้กล้องตะเกียเลย
เออเออ
ตะเกียกูตายวง
กูก็ตายเพราะวงกูก็ตายเพราะวง
วงแม่งอย่างแรงเลยไอ้เหี้ย
กูกำลังล้มเลยเมื่อกี้
แล้ววิ่งต่อด้วยนะกูเห็นนะ